ทุกเรื่องบนโซเชียล อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการเช็คชัวร์แชร์ กับดิฉันเภสัชกรหญิงณัฐรัตน์สหวชลิน
และดิฉันเภสัชกรหญิงภัทรพรสุขห่วงค่ะ วันนี้เรามีข่าวแชร์เกี่ยวกับเรื่องถั่งเช่ามาฝากนะคะ โดยข่าวแชร์ที่มีการแชร์เขาแชร์กันมาว่าถั่งเช่าสามารถช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้จริงหรือเปล่าคะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับถั่งเช่ากันก่อนนะคะ ถั่งเช่าหรือว่าหญ้าหนอนนะคะ เป็นพืชตระกูลเห็ดรา มีผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าต่างๆมากมายในทุกวันนี้นะคะ ที่โฆษณาขายเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ บนโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าตามท้องตลาดต่างๆนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านั้นก็มักจะอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงนะคะ ว่าช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศได้ หรือว่าสามารถเพิ่มจำนวนสเปิร์มได้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะจริงหรือเปล่า
ซึ่งความจริงแล้วค่ะ เรื่องที่เขาแชร์กันมานะคะ ว่าถั่งเช่าสามารถเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้ ซึ่งหากพบคำเหล่านี้นะคะ จัดเป็นการโฆษณาอวดอ้างเกินจริงนะคะ เพราะการนำถั่งเช่ามาใช้เพื่อสรรพคุณข้างต้น จำเป็นต้องขึ้นทะเบียนตำรับยา และมีงานวิจัยทางคลินิกรับรองผลการรักษา นอกจากนี้ยังต้องมีการศึกษาถึงผลข้างเคียง และอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ หากเราเห็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าตามท้องตลาด หรือบนอินเทอร์เน็ต และมีการโฆษณาเหล่านี้นะคะ ก็แน่ใจได้เลยค่ะว่าเป็นการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงทั้งนั้นค่ะ
ดังนั้นสรุปข่าวแชร์นะคะ ที่ว่าถั่งเช่าช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้ สรุปก็คือไม่จริงนะคะ เพราะว่าในกรณีนี้ถือว่าเป็นการโฆษณาโอ้อวดเกินจริง และ ORYOR ไม่เคยอนุญาตให้โฆษณาว่าผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามสามารถช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้นะคะ ดังนั้นคุณผู้ฟังอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาด หรือหากผู้บริโภคได้รับอันตรายจากการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆนะคะ หรือว่าเห็นผลิตภัณฑ์ใดๆที่โฆษณาโอ้อวดเกินจริง ก็สามารถมาร้องเรียนได้ที่สายด่วน ORYOR 1556 นะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกเรื่องบนโซเชียล อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์กันนะคะ แล้วพบกับรายการเช็คชัวร์แชร์กันในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ